สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถไถนั่งขับ คูโบต้า KRT 140 Plus นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน ในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับวันนี้เรานำเสนอกับรถไถนั่งขับนะครับ KRT 140 นะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับชุดงานสวนนะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นตัดหญ้าขนาด1เมตรนะครับผมนี่เลย อันนี้สภาพเดิมๆจากเจ้าของเดิมนะครับ เครื่องยนต์RT 140นะครับก็14แรงม้าเนาะ เป็นรถ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม เพลาเดียวด้านหน้า มีใบมีดด้านหน้าด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับลูกค้า 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทใครที่สนใจนะครับ KRT 140 พัดนะครับพร้อมตัดหญ้าเอาไว้ลุยงานสวนนะครับลูกค้านี่เลย เอา PTO ตัดงานสวนนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน อ้าวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ใบมีดด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ลองระบบตัดหญ้าครับ PTO 135,000 บาทนะครับ KRT 140 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมตัดหญ้านะครับมีเล่มทะเบียนสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087 522 3883 095 339 9988 เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ